กฎ 10 ข้อสำหรับคนที่อยากจะลาออกจากงานประจำแต่ ยิ่งหนักกว่านั้นนะครับคือโดยเฉพาะช่วงนี้เนี่ยยังไม่ควรแต่ให้เริ่มนะตั้งแต่ช่วงนี้ได้เลยนะครับกฎ 10 ข้อนั้นมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปฟังครับ สวัสดีครับผมพี่เฟรนเทน Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับช่องพี่เฟรนเทน Lazada นะครับกับผมนะครับเฟรนนะครับเป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนั่นก็คือผู้ฝึกสอนที่ทาง Lazada ได้รับรองนะครับแล้วก็ทำการเปิดสอนได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับยังไงเนี่ยรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับคนละ1ไลค์1แชร์นะครับแล้วก็ Subscribe ที่กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆกดเนี่ยนะครับจะสามารถรับชมคลิปของผมก่อนเลยเวลาผมมีคลิปใหม่ๆบน YouTube ปีนี้นะครับเป็นปีที่ โลกพบวิกฤตนะครับเรื่องของโรคระบาดโคโรนาไวรัสนะครับหรือว่าโควิด -19 นะครับซึ่งทำให้ภาคธุรกิจนะครับหลายๆบริษัทเนี่ยนะครับต้องลดพนักงานนะครับปิดกิจการรวมถึงนะครับมีการขอลดเงินเดือนหรือลดวันทำงานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆนะผมเข้าใจที่ยังทำงานประจำอยู่ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐรัฐวิสาหกิจนะครับหรือว่าเอกชนเนี่ยก็รู้สึกมีความกดดันมีความท้อแท้นะครับบ้างนะสำหรับหลายๆคนนะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราไม่เคยกังวลนะครับไม่เคยที่จะบริหารจัดการนะครับหรือว่าวางแผนเรื่องของการออมเงินการใช้เงินเรื่องของเงินเก็บเลยนะครับหรือทำการสร้าง นะครับธุรกิจนะครับหรือสร้างงานสร้างรายได้เสริมของเราทิ้งไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยนะครับถ้าคุณยังทำงานประจำอยู่นะครับยังได้ทำงานประจำอยู่เป็นบุญของคุณแล้วครับนะครับอย่าคิดจะลาออกเชียวนะครับแต่ให้ในช่วงนี้เนี่ยทำการหารายได้เสริมหาอาชีพเสริมควบคู่กันไปด้วยนะครับอย่านั่งท้อครับท้อมีไว้ให้ลิงถือนะครับเราไม่รู้หรอกว่านะครับถ้าเราเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับอนาคตอีก4ปี5ปีข้างหน้านะครับเราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีรายได้2ทาง3ทางและมีธุรกิจเป็นของตัวเองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่คิดจะลาออกจากงานนะครับในอนาคตซึ่งตอนนี้ไม่ควรนะครับผมมีกฎเหล็ก10ข้อนะครับที่อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะครับว่ากฎเหล็ก10ข้อนี้จากประสบการณ์ของผมเนี่ยนะครับเพื่อนๆทุกคนต้องทำอะไรบ้างก่อนที่คิดจะลาออกจากงาน มาเริ่มกันเลยนะครับกฎเหล็ก10ข้อนะครับสำหรับคนที่คิดจะวางแผนนะครับอยากจะลาออกจากงานประจำในอนาคตนะครับซึ่งไม่ใช่ตอนนี้นะแต่ให้เริ่มวางแผนตั้งแต่ตอนนี้นะครับที่ผมอยากจะแนะนำจากประสบการณ์ผมเองนะครับข้อแรกนะครับเคลียร์หนี้สินส่วนตัวนะครับให้หมดหรือให้เหลือน้อยที่สุดนะครับผมเข้าใจนะทุกคนก็อาจจะมีหนี้ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น เรื่องของสินเชื่อรถยนต์นะครับบ้านนะครับบัตรเครดิตนะครับแชร์ นะครับหรือเงินกู้ต่างๆพวกนี้นะครับพยายามเคลียร์เหลือให้น้อยที่สุดและไม่สร้างหนี้เพิ่มนะครับอาจจะเหลือไว้บางส่วนในส่วนที่จำเป็นเช่นบ้านเพราะในอนาคตถ้าเราต้องออกจากงานนะครับจริงๆเนี่ยเราต้องมีบ้านที่สำหรับอยู่อาศัยนะครับเพราะฉะนั้นหนี้สินส่วนอื่นเนี่ยพยายามเคลียร์นะครับรถเคยมีคันที่ใหญ่นะครับแต่ว่าเราลองขายไหมลองหาที่ขายฝากขายแล้วซื้อคันที่มันเล็กลงแล้วเอาเงินส่วนต่างเนี่ยไปโปะส่วนต่างๆไปโปะในส่วนสินเชื่ออื่นๆนะครับอันนี้ก็ลองดูเนาะนะครับอันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อที่2นะฮะลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นนะครับลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นอะไรบ้างนะครับก็อย่างเช่นปกติเนี่ยนะครับเราชอบสังสรรค์เราชอบดื่มเนาะเราเป็นนักดื่มเราชอบเที่ยวลดลงไหมนะครับลดลงหรือว่าหยุดไปเลยก็ได้นะครับแล้วเอาเวลาเหล่านี้เนี่ยไปศึกษาหาช่องทางทำธุรกิจเพิ่มนะครับแล้วก็เราจะได้เงินก้อนกลับขึ้นมานะครับหรือบางทีเนี่ยอยากซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ลองเช็คดูก่อนว่าเครื่องเดิมเนี่ยมันใช้ได้ไหมถ้าแค่โทรเข้าโทรออกก็ไม่จำเป็นต้องใช้ของแพงมากถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดเอามาใช้งานในเรื่องการถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอศึกษาการทำงานต่างๆเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นมานิดนึงแต่ว่าไม่ต้องแพงเวอร์ก็ได้นะครับมันจะเป็นการ save cost ด้วยนะครับหรือแม้แต่นะครับในเรื่องของ กระเป๋านะครับหลายๆคนชอบซื้อกระเป๋าชอบซื้อรองเท้า accessory ต่างๆเนี่ยลองมาเช็คดูในบ้านของเราเนี่ยนะครับมันมีอะไรที่มันเกินถ้าเกิดที่มันอะไรที่เราไม่ใช้แล้วยังขายได้ลองขายเป็นของมือสองไหมนะครับก็มีการลดรายจ่ายนะครับแล้วก็มีโอกาสเพิ่มรายรับจากของที่เรามีในบ้านด้วยนะครับ ข้อ3นะครับคือการเพิ่มช่องทางรายรับนะครับการเพิ่มช่องทางรายรับเนี่ยนะครับจาก ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันมาจากประสบการณ์ส่วนตัวของเรานะครับว่าเราเนี่ยมีความชำนาญมีความรู้ความสามารถเรื่องอะไรบ้างนะครับลองเอาความรู้ความชำนาญต่างๆเนี่ยนะครับไปหารายได้เช่นการรับจ้างเปิดสอนทำความรู้นะครับต่างๆนะครับในเรื่องเช่นเป็นคนเก่งเรื่องการเขียนโปรแกรมลองเปิดสอนการเขียนโปรแกรมไหมนะครับเกี่ยวกับ IT นะครับหรือว่าเป็นช่างอยู่นะเสาร์อาทิตย์นะครับเราไปรับเป็นแบบซ่อมไฟติดตั้งไฟเดินสายเดินไฟช่างประปานะครับหรือว่าเป็นการงานคนที่เขียนแบบอะไรเงี้ยนะครับหรือถ้าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความรู้อะไรเลยก็ลองศึกษาหาความรู้แล้วเรียนฟรีจากทาง YouTube ก็ได้เดี๋ยวนี้ก็สอนฟรีก็เยอะเนาะนะครับแล้วก็เอาเนี่ยฮะเรื่องความรู้ต่างๆเนี่ยมาหารายได้เพิ่มนะครับอันนี้ก็ข้อที่3นะครับ ต่อมาข้อที่4นะครับพอเราเริ่มมีรายได้เสริมแล้วนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยทำจนชำนาญนะครับจนรายได้เสริมเนี่ยกลายเป็นรายได้นะครับที่มากกว่ารายได้หลักนะครับสมมุติว่าเงินเดือนเราเนี่ยอยู่ประมาณสัก 20,000 รายได้เสริมเราอาจจะต่อเดือนเนี่ยเราได้ไป 30,000 แล้วนะครับพยายามทำแบบนี้นะครับให้ได้นะครับพยายามทำแบบนี้ให้ได้นะครับโดยไม่ต้องพึ่ง OT นะครับจากที่เคยมีคำว่านะครับเงินเดือนมีไว้จ่าย OT มีไว้แดกนะครับให้เปลี่ยนเป็นเงินเดือนนะครับมีไว้ นะครับใช้จ่าย OT มีไว้เก็บและลงทุนนะครับหรือทำจนสามารถว่าเราไม่ต้องทำ OT แล้วเอาช่วง OT เนี่ยเราไปทำงานเสริมของเรานะครับแล้วก็นะครับเงินเดือนเนี่ยมีไว้เก็บแล้วส่วนของงานเสริมที่เราได้มาเนี่ยเราเอาไปเป็นเงินที่ลงทุนและใช้จ่ายนะครับเราก็จะมีเงินเก็บเพิ่มขึ้นมาด้วยนี่คือการเพิ่มรายรับนะครับ ต่อมานะครับข้อ5นะฮะพยายามสร้างรายได้เสริมเหมือนข้อ4เมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาอีก1ช่องทางนะครับให้เป็นอย่างน้อย2ช่องทางเพราะว่ามันจะเป็นการการันตีรับประกันเรานะครับว่ากรณีที่เราออกจากงานนะครับในอนาคตเนี่ยเราจะมีช่องทางอย่างน้อย2ช่องทางที่เป็นช่องทางที่เพิ่มรายได้ให้เรานะครับอันนี้ให้ทำอย่างนี้เนาะนะครับต่อไปข้อที่6นะฮะ ข้อที่6นะครับหลังจากที่เราเริ่มมีเงินเก็บแล้วนะครับทำมา 1-5 แล้วนะครับพยายามมีเงินเก็บนะครับอย่างน้อยๆให้มากกว่าเงินเดือนประจำนะครับอย่างน้อยๆ6เดือนนะครับเช่นเงินเดือนเรา 20,000 นะครับเราควรจะมีเงินเก็บในบัญชีธนาคารเนี่ยออมไว้โดยไม่ใช้เลยเนี่ยประมาณ 120,000 บาทขึ้นไปนะครับหรือถ้าเป็นไปได้ก็ 200,000 ขึ้นไปก็ยังดีนะครับสมมตินะเงินเดือน 20,000 นะครับให้พยายาม6เท่าของเงินเดือนนะครับจะดีที่สุดนะครับต่อไป ข้อที่7นะครับให้ทุกคนเริ่มซื้อประกันสุขภาพเพิ่ม1ใบนะครับเนื่องจากว่าเวลาเราออกจากงานประจำเนี่ยถ้าเราไม่จดบริษัทเนี่ยเราจะไม่ได้มีการทำประกันสังคมนะครับหรือเราจ่ายประกันสังคมเองก็ตามนะครับมันก็ไม่ได้ครอบคลุมสุขภาพของเรา 100% นะครับทำได้แต่ว่าไม่ดีที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำประกันสุขภาพนะครับเรามีเงินพอที่จะจ่ายทุกปีทุกปีเนี่ยเป็นการการันตีว่าถ้าเราเจ็บป่วยจะมีคนดูแลอยู่เบื้องหลังของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อ7ก็สำคัญนะครับข้อ8นะฮะ ข้อ8นะครับถ้าใครยังไม่ได้มีสินเชื่อเช่นบ้านนะฮะ นะครับพยายามใช้สินเชื่อก้อนสุดท้ายตอนที่เราทำงานประจำนะครับเพราะว่าพอเราออกจากงานประจำไปแล้วเนี่ยเราไม่ได้จดบริษัทเนี่ยบางทีการขอกู้อะไรต่างๆก็จะยากเพราะเป็นงานการเป็นเราเป็นฟรีแลนซ์หรือเป็นการรับเงินที่ไม่ได้มีเงินเข้าเป็นสลิปเงินเดือนอย่างเงี้ยก็ขอกู้ยากนะครับบ้านจำเป็นมีได้นะครับเพราะว่าอย่างผมเองเนี่ยก็ซื้อบ้านตอนออกจากงานพอดีเลยก่อนจะออกจากงานเรา1เดือนแล้วก็ทำการขอกู้แล้วก็ได้เงินกลับได้บ้านกลับเข้ามานะครับเป็นที่ทำงานที่อาศัยและที่เก็บของนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่จำเป็นมีเป็นหนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นบ้านก็เป็นส่วนหนึ่งไม่ต้องเอาหลังใหญ่มากนะครับเอาหลังเล็กพอประมาณนะครับในอนาคตนะครับถ้าเรามีกำลังพอเหลือเนี่ยเราซื้อหลังใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับแต่ตอนนี้เราทำเพื่อดูแลตัวเองก่อนนะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถที่จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปขยับนะครับขยับ เรื่องของรายได้เรื่องของฐานะเราขึ้นมาได้นะครับ ข้อ9นะครับหลังจากที่เรา ทำอาชีพเสริมไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยบางทีเราต้องเสริมเติมความรู้บ้างนะครับคอร์สเรียนต่างๆหรือว่าการเรียนฟรีในช่อง YouTube หรือแม้แต่การสัมมนาฟรีเนี่ยพยายามไปหาเข้านะครับซึ่งคอร์สมีทั้งคอร์สที่ดีและคอร์สที่ไม่ดีที่หลอกลวงนี้ก็มีนะครับผมเน้นนิดนึงคืออย่าคิดว่า อ่านคำโปรยแล้วรู้สึกว่าโลภอยากได้อะไรเงี้ยนะครับคอร์สแบบนี้ไม่เอานะครับลองศึกษาก่อนก็ได้ว่าคอร์สที่ไปโรงเรียนแล้วเป็นยังไงดีแค่ไหนอะไรเงี้ยนะครับเหมาะจะเรียนไหมนะครับก็ไปลองลงแล้วเสริมเติมความรู้ให้สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเวลาไปลงคอร์สอย่างนี้เราจะเจอคนที่นะครับคิดเหมือนเราแนวทางเดียวกันนะครับรวมถึงเราจะสามารถช่วยกันผลักดันกันนะครับพาไปถึงฝั่งฝันหรือเป้าหมายได้นะครับการลงคอร์สนี่ก็จะได้เพื่อนได้ partner นะครับคือจากประสบการณ์เนาะพอเริ่มทำอย่างเงี้ยไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะเริ่มคุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องแล้วจริงๆนะลองดูนะครับถ้าเราจะไปในแนวที่แบบเช่นเริ่มวางแผนการเงินเริ่มลงทุนนะครับเริ่มที่จะมีธุรกิจของตัวเองเราจะเริ่มคุยกับเพื่อนไม่รู้แล้วแนวคิดเราความคิดเราเนี่ยบางทีเราจะโตขึ้นมาอีกระดับหนึ่งค่อยโตค่อยโตนะครับแล้วยิ่งไปเข้าคอร์สเข้า สัมมนาดีๆเนี่ยเราเจอเพื่อนแนวคิดดีๆเราจะปรับแนวคิดเราอย่างสม่ำเสมอเราจะอยู่เฉยไม่ได้นะครับเราจะมุ่งไปข้างหน้าเราก็จะมี ทัศนคติที่ดีขึ้นที่เปลี่ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นข้อ9ก็สำคัญนะต่อไปข้อ10นะครับเมื่อทำ1-9จนครบแล้ว นะครับแล้วเรารู้สึกว่า เวลาเรามันเต็มแล้วเราไม่พอทำงานประจำไปด้วยนะครับแล้วเวลา ที่เหลือจากงานประจำมามันเต็มแล้วเราขยายงานไม่ได้เราไปต่อไม่ได้นะครับแล้วก็เงินเดือนเนี่ยนะครับ รายได้เสริมนะครับมากกว่ารายได้หลักอย่างน้อย6เดือนมีเงินเก็บอย่างน้อย6เท่าของเงินเดือนที่เคยมีขึ้นไปแล้วอย่างนี้เนี่ยถ้ามันเต็มเวลาค่อยตัดสินใจลาออกนะครับซึ่งนะครับ10ข้อที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปดูทุกอันนี้นะฮะที่ผมแนะนำเพื่อนๆไปเนี่ยนะครับณวันนี้อาจจะยังใช้ไม่ได้นะครับอาจจะยังติดปัญหาอะไรบางอย่างนะครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของอะไรต่างๆแต่เชื่อเลยครับถ้าทุกคนเริ่มคิดและเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ตอนที่เราแบบติดๆขัดๆนี่แหละนะครับเมื่อถึงเวลาที่มันดีขึ้นนะครับอะไรอะไรต่างๆรอบตัวมันดีขึ้นนะครับเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมนะครับเราพยายามมากพอนะครับเราจะได้รับสิ่งที่คู่ควรกับเรานะครับเราจะได้รับสิ่งนั้นนะครับอยากอยู่กับครอบครัวอยากดูแลออกมาดูแลพ่อแม่นะครับอยากมีธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองอยากมีหน้าร้านเป็นของตัวเองอยากไปเที่ยวต่างประเทศนะครับอยากทำอะไรที่เติมเต็มความฝันนะครับถ้าคุณมีวินัยมากพอมีความพยายามมากพอคุณจะได้รับสิ่งนั้นครับนะครับฝากไว้นะครับกับช่องพี่เฟรนเทเลซาด้านะครับกด Subscribe ติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้เนี่ยยังไงเนี่ยลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพี่เฟรนเทลาซาด้านะครับฝากติดตามช่อง YouTube พี่เฟรนเทลาซาด้าด้วยนะครับขอบคุณครับ